หน้าแล้วเมื่อกี้มึงบีบแตรทำไม
รถมึงเนี่ยมึงปาดหน้ากูนะ
มึงบีบแตรทำไม
เอาเป็นที่อะไร
ไม่ได้เป็นที่อะไรแค่ถามเฉยๆว่าบีบแตรทำไม
ก็ปาดหน้ากูนะ
เอาแล้วบีบแตรทำไม
เอาก็ปาดหน้ากูไง
ตั้งแต่ตรงนั้นตั้งแต่ตรงนั้น
ตั้งแต่ไหน
ก็ออกตัดหน้าเขา
เอ้า ตั้งแต่ไหนล่ะ
ตั้งแต่ไหน
มาหาเองไหม
ใช่ พี่ออกขับรถออกมาตัดหน้าพวกหนู
ก็บีบแต่
อ่า
เป็นที่อะไร
เฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไร
เหี้ยอะไร
เอามึงจะเอาไหมล่ะ
เอาดิ
มึงคืออะไร เฮีย
เอาดิเอาดิ
แล้วมึงบีบแตรทำเฮียอะไร
ไอสัตว์ปาดหน้ากูไม่ไม่บีบแตรเหรอวะ
ปาดหน้าไม่ได้ปาดหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
ปาดหน้าตั้งแต่มหาเฮงแล้วค่ะ
ก่อนหน้านั้น
ออกรถมาตัดหน้าหนูอะ
อ๋อแต่หมาเฮงใช่ไหม
เออ กูนี่แหละ
ก็ปาดหน้ากูไง
ปาดหน้าเฮียอะไร
ออกมาก่อนกูนะ
อ้าวก็ออกมาก่อนมันไม่ได้ปาดหน้า
ก็ออกมาก่อนไงไอ้เหี้ยเขาเรียกปาดหน้าไงไอ้สัตว์
ก็ออกมาก่อน เอ้าก็ออกมาก่อนมันปาดหน้าตรงไหนวะเฮีย
เอาก็ปาดหน้าไงสัตว์
ออกมาก่อนปาหน้าตรงไหน